ผู้ชมวันนี้ผมจะมากับ สนุกแล้ว อืมผมก็เล่นของเขาอีกแล้วเดี๋ยวก็ได้นะครับ ผู้ชมอืม วันนี้มาเล่นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อุ้ยนี่เขาใช้ออโต้เลยนี่ครับเขาไปซื้อของมาให้แต่ว่าอะไรจะดีเลยจะไปเปลี่ยนเป็นหาว่า แต่ผมเป็นดวงดี ไปเจอกับคนเดียว ใช่แล้วเอสพีก็แบบนี้เลย อีโวจะจะ โอ้โหไอตัวเดียวได้แบ็คเอเหรอที่ผมอยากรู้บ้างเลยว่าจะเป็นยังไงต่อ ถ้าจะหัวหน้าดูที่ใช้คิด อืม โอ้ดีครับคนนี้น่าจะบอดสุดแล้ว คือช่วยแล้วเขาไม่สามารถทำสามารถเป็นนี้คือแบบแบบอืม เหยียบแบบโอ้โหที่มันแบบอันนี้ก็แบบอืม สายเหยียบจริงอันนี้ก็เคยดีนะแต่มันมีความหายไปเยอะ อืมเจ็บเลยดาเมจร้อยเก้า คือเสื้อสามบอดจริงคือเสื้อที่มา อ๋อ เป็น ตอนนี้คนมาเขาก็เลยก็คือ คนที่ไม่เลย อืมตอนนี้เขาก็เอาแอปโตดูครับโอ้โหแอปโตโหดมาก แอปโตมันมันไม่สโลครับเขาต้องเขาจะต้องออกสโตหรือไง ก็คือต้องมีซาตาใช่ไหม เอเด เลย ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอคนละคนกันเลย ไอตัวเนี้ยมันใช้ตัวการ์ตูนก็ใช้ตัวตัวนี้ ดู ดีมากคนนี้โหดจัดโอ้ ยังไม่สโลได้จะไปแล้วแต่ว่า มันมีการระเบิดด้วยอ๋อเอาไปตัวนี้ วงอ่ะเจ็ดสิบห้า วงเจ็ดสิบห้าคูดาวเจ็ดพันศูนย์จุดสองห้าหกสิบห้าหกสิบห้าเออ มากเลย อ๋อเลย ต่อไปได้ อ๋อ ผมว่าอะไร อืม วันนี้ผมจะมาเออเชื่อมกระหม่อมไม่ใช่ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวจะคลิปนี้นะครับ ขอปิดคลิปไปแป๊บนึงนะคะ ลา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  อืม น้องโซฟีเป็นเด็กน่ารักนะ รักรักหนูดูแลหนูห้ามทอดทิ้งหนู ดูแลหนูปกป้องหนูห้ามทอดทิ้งหนู หนู เฮ้ย เดี๋ยวร้องเพลงเว้ย พวกเราช่วยเร็วสิไม่ใช่ละ ร้องเพลงบ้าเลย เย้ก็ได้ผ่านรอบนี้ดีแต่ยังไงสี่คนก็ดี อ๋อนะสี่ตัว ผ่านได้อยู่นะ อืม โอ้ อืมอืมวงโคตรกว้างเลย มีแค่วงเดียว นิดเดียวไม่เป็นไรเราก็มาไกลนะ เพราะมันมีคนใช้ตัวไนท์เมร์เลยครับท่านผู้ชม อืมอืม อืม มีกับเกม ที่ชื่อรถทำงาน ง่ายเสร็จเดี๋ยว ถ้าผมฟาร์มได้เดี๋ยวอีกแค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องได้นะครับทุกคนเกมนี้ก็น่าจะต้องเลย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ เดี๋ยว ประมาณวัน เสาร์นะครับวันเสาร์ เสาร์นี้ผมจะมารีวิว รีวิวเล่นตัวละครเป็นเป็นชื่อเฮลิคอปเตอร์นะครับ เฮลิคอปเตอร์นั่นเองครับผม ดูว่าเออ เอฟเฮลิคอปเตอร์ที่ผมจะได้มาจะมารีวิวในตอน วันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันเสาร์ พอ เวฟที่สามสิบแล้วอีกสิบคน เขาตัดคลิปไว้นั่นนะครับ เวฟที่สามสิบสี่แล้วจะมาทำการใส่ตัว ก่อน อู้ก็ว่าจะเป็นคนนี่ อืม โอ้นี้ มีตัวเลเวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่ง อืม นี่ก็ได้แล้ว คือดาวนี่ก็คือได้ แต่ อืม ผมรอ เอาตรงนี้แล้วตรงนี้ต่อ อืม เอาเรื่องมา เดี๋ยวนะเอฟเฟกต์อะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟเฟกต์อย่างนี้ โอ้ เดี๋ยว มันมาหลักเรื่อยๆ นี่มันอะไร ฮะ โอ้ เราต้องสกิปก่อน เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้เหมือนเราเป็นพวกสกูสไปเดอร์ไม่เขียนอะไรเลยเมื่อกี้ไม่เป็นใช่ไหมลูกกุสโลเนี่ย ครับได้ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย เฮ้ย นี่มันว้าวว้าวว้าว โอ้โอ้มี มีคนจะเซตเอเลนหมดด้วย แต่ไม่มีใครเจอ เออเขาเขาน่าจะผ่านสบายเลย เขาน่าจะผ่านหมุนนี้สบายเลย ไม่เน้นเอเลนเน้นเน้นเล่น มาวางไว้ตรงไหนเถิดที่นั่น อยู่ที่ไหนบรรลัยที่นั่น คำ คำแรกติดใจคำต่อไปอืมผมก่อน
คำแรกติดใจคำต่อไป หนึ่งหนึ่งหกหก
ก้าก้าก้าอุ้ย
ใส่ใส่หนึ่งหนึ่งคือควายเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ย อืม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  นี่มันตัวแค่สีเก็บหรือเปล่าเนี่ยทำไม
โอ้ ย
ทำไมโมเดลมันมันเป็นดำเลยอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ใส่เข้าไปในที่นะ เมียวเมียวเมียว เราจะไม่กดเราจะไม่กดสกิปเพราะมันจะยากตรงนี้ นี่ก็เอ้ยไอ้กิดมาไอ้กิดมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดเฉยเลยเอ้ย เรารอดได้เพราะสไปเดอร์ ใช่แล้วนี่เรารอดได้ โอ้โหเหลือที่สี่สิบแล้วโอ้โห อ่าหายที่เราใช้ไอ้ซุปเปอร์ไลท์ทอป อืมเออเขาจะมาเลยไม่ได้เลย มานี่เลย ไหนดูซิเอซีพลัสซีเป็นสา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกันนะ มีตรงนี้นะก็คือเพื่อจะเป็น จะเล็กที่เป็นอะไรก็เป็นเสียงหนึ่งจะเป็นอะไร ไม่เสียงอะไร ไม่เสียงอะไรอะไร อืม จะทำยังไงได้ได้ ได้ อุ้ยชนะแล้วยี่ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชม